ตัวร้ายกอหรือคริสเตียนเบลนะครับนั่นแสดงได้ดีถึงดีมากนะครับผมรู้สึกได้จริงทุกครั้งที่ตัวละครได้ปรากฏขึ้นมาในโรงนะครับทุกคนในโรงหนังถึงกับ หยุดชะงักเหมือนสะกดจิตอ่ะคนที่กินป๊อปคอร์นอยู่ก็หยุดคนที่ขยับก็แยกก็แยกก็แยกเสียงเก้าอี้นั่นก็หายไปนะครับทุกคนตั้งใจดูตัวละครนี้ว่าเขาจะพูดอะไรเขาจะว่าอะไรนะครับเพราะว่า มันส่งได้ถึงแรงปรารถนาของตัวละครตัวนี้ว่าเขามีความเกลียดในของพระเจ้าสิ่งที่เขาผิดหวังสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเขาว่ามันไม่ยุติธรรมทำไมเขาถึงกำจัดตัวพระเจ้าทั้งจักรวาลให้มันออกไปให้หมดผมด้วยผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวเกินไปสำหรับค่ายดิสนีย์หรือเปล่าที่เด็กๆจะต้องมาดูเนี่ยแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคริสเตียนเบลนั้นแสดงออกมาได้ดีมากโดยเขาจริงเขาเป็นนักแสดงคนเดียวที่ซึมซับความเล่นเป็นตัวบทร้ายของตัวโจ๊กเกอร์ในเรื่องของแบทแมนเนี่ยเป็นคนเดียวที่อยู่ใกล้และใกล้ชิดมาตลอดนะครับมากที่สุดในตัวหนึ่งเลยครับโดยในบทสัมภาษณ์หนึ่งคริสเตียนเบลถึงกับบอกไว้ว่าตอนนี้เขาได้รับการติดต่อมาจาก YGT ติดต่อมาให้มาเล่นบทตัวร้ายตัวกอเนี่ยเขาก็ตอบรับทันทีนะครับแต่ว่า เขาก็ไม่รู้จักตัวละครตัวนี้มาก่อนเขาจึงไปไล่ดูใน comic จนเขาถึงรู้สึกออกมาว่าตายละไอ้ผู้กำกับเนี่ยต้องเลือกคนนักแสดงผิดขึ้นมาแน่ๆเลย เพราะตัวร้ายกอเนี่ยใส่ G string ทั้งเรื่องเลยเขาไม่น่าจะแสดงเรื่องนี้ได้ในการใส่ G string จริงๆ แต่ก็โชคดีที่ว่าในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายมาซึ่งเอาออกมาทำได้ดูดีดีกว่าการใส่กับ G string นะครับ